การแข่งขันวอลเลย์บอลเยาวชน PEA ชิงชนะเลิศแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สิบหก ปีที่ สามสิบหก ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี รอบคัดเลือกตัวแทนภาคนครหลวง ระหว่างวันที่ ยี่สิบสี่ ถึง สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ณ สนามสยามยามาฮ่าเทศบาลนครสมุทรปราการ จังหวัดสมุทรปราการ ผลการแข่งขันในรอบรองชนะเลิศประเภททีมชาย โรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพ ชนะโรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี สามต่อศูนย์ เซต ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบสอง โรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกียรติสุวรรณ จังหวัดสมุทรปราการ ชนะโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหก จังหวัดนนทบุรี สามต่อสอง เซต ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบเก้า ยี่สิบห้า สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบห้า สิบ ส่วนในประเภททีมหญิง โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีกรุงเทพมหานคร ชนะโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร สามต่อสอง เซต ยี่สิบสาม ยี่สิบห้า สิบห้า ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า ยี่สิบเอ็ด สิบห้า สิบสอง โรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี ชนะโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกียรติสุวรรณ จังหวัดสมุทรปราการ สามต่อหนึ่ง เซต ยี่สิบห้า สิบสี่ สิบเจ็ด ยี่สิบห้า ยี่สิบห้า สิบแปด ยี่สิบห้า สิบแปด สรุปโปรแกรมการแข่งขันในวันที่ สามสิบ สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เริ่มเวลา แปดนาฬิกาชิงอันดับที่ สาม ทีมหญิง โรงเรียนกีฬากรุงเทพพบกับโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกียรติสุวรรณ จังหวัดสมุทรปราการ เวลา เก้านาฬิกาสามสิบนาทีชิงอันดับที่ สาม ทีมชาย โรงเรียนนวมินทราชินูทิศหอวังนนทบุรี พบกับโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยาหก จังหวัดนนทบุรี เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาชิงชนะเลิศทีมชาย โรงเรียนอัสสัมชัญกรุงเทพ พบกับโรงเรียนเทศบาลหนึ่งเยี่ยมเกียรติสุวรรณ จังหวัดสมุทรปราการ และในเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีชิงชนะเลิศทีมหญิง โรงเรียนบดินทร์เดชาสิงห์สิงหเสนีกรุงเทพมหานคร พบกับโรงเรียนสวนกุหลาบวิทยาลัยนนทบุรี จังหวัดนนทบุรี